นะครับประธานาธิบดีโจไบเดนบอกว่ามีความพร้อมที่จะจัดระเบียบของโลก แล้วก็พร้อมจะเผชิญหน้ากับรัสเซียนะครับรวมทั้งจีนเป็นสำคัญในการต่อสู้ในการจัดระเบียบครั้งนี้และสหรัฐอเมริกาก็มีความพร้อมนะครับอย่างไรก็ตามนะครับประเด็นที่น่าเดือดร้อนมายังประเทศไทยคือราคาน้ำมันมันพุ่งสูงขึ้นถึงแม้ว่าจะถูกลงนะครับที่ฝั่งสหภาพยุโรปยังไม่มีการคว่ำบาตรรัสเซียเพิ่มเติมในส่วนของพลังงานราคาน้ำมันถูกลงแต่ยังคงสูงอยู่นะครับจากราคาน้ำมันที่สูงอยู่ก็ส่งผลกระทบไปทั่วโลก ในยุโรปตอนนี้ปรากฏว่าออกมาชุมนุมประท้วงเป็นจำนวนมากนะครับต่อต้านราคาน้ำมันที่แพงขึ้นหลังจากที่ฝั่งสหภาพยุโรปไปทะลึ่งคว่ำบาตร นะครับรัสเซียส่งผลทำให้ราคาน้ำมันจากกลุ่ม โอเปก พลัส ที่มีซาอุดิอาระเบียและรัสเซียเป็นสำคัญเนี่ย สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับสวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์ม ของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศสถานการณ์การต่างประเทศคงเกี่ยวข้องกับเรื่องของเศรษฐกิจสังคมรวมทั้งการเมืองนะครับโดยเฉพาะสถานการณ์ใน นะครับ ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับสหรัฐอเมริกา ที่ใช้เคียฟหรือนะครับยูเครนเป็นสมรภูมิ เริ่มต้นนะครับราคาน้ำมัน ลงนะครับหลังจากที่ อี ยู หรือสหภาพยุโรปสอบไม่คว่ำบาตรพลังงานของรัสเซีย นะครับหุ้นของสหรัฐอเมริกาปิดบวกทองคำปิดลบนะครับราคาน้ำมันขยับลงนะครับหลังดอลลาร์แข็งค่า และดูเหมือนว่าสหภาพยุโรปจะไม่มีกำหนดมาตรการการคว่ำบาตรพลังงานของรัสเซียเพิ่มเติมส่วนวอลล์สตรีทปิดบวก ได้แรงหนุนจากกลุ่มเทคโนโลยีขณะที่ทองคำทองคำนะครับปรับตัวลงเล็กน้อย ในขณะที่รัสเซียก็เดินหน้าอย่างต่อเนื่องทำการถล่มนะครับทางอากาศหนักขึ้นยึดมาริอูโปโลได้แล้วนะครับ ครึ่งหนึ่งเจ้าที่ยูเครนนะครับกรวนเมืองกำลังกลายเป็นเถ้าถ่าน ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศนะครับอย่างหนักหน่วงของรัสเซียนะครับกำลังเปลี่ยนเมืองมาริ อูโปลนะครับที่ถูกปิดล้อมกลายเป็นเถ้าถ่านแห่งดินแดนร้างนะครับสภาพเมืองนะครับระบุว่าขณะที่สหรัฐอเมริกา นะครับและยุโรปมีแผนที่จะคว่ำบาตรเพิ่มเติมลงโทษมอสโกขณะ ที่มีการยกพลรุกรานยูเครนนะครับในขณะที่โฆษกหญิง คนดังทำเนียบขาวติดโควิด สิบเก้า ระลอกที่สอง ยกเคสนะครับติดโควิดที่ฉีดวัคซีนแล้วนะแต่อาการก็ค่อนข้างจะเบา เจนซากินะครับเลขาธิการฝ่าย สื่อสารมวลชนของทำเนียบขาวนะครับเปิดเผยว่ามีผลการติดโควิด สิบเก้า เป็นบวกอีกรอบหนึ่งและไม่ร่วมคณะของประธานาธิบดีโจไบเดนเดินทางไปเยือนยุโรปในสัปดาห์นี้ เพื่อประชุมต่างๆหารือในประเด็นรัสเซียนะครับรุกรานยูเครน ในขณะที่อัยการของยูเครนปรากฏว่านะครับ ครวนนะครับหลักฐานชัด รัสเซียกำลังฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ใน มาริอูโป อัยการสูงสุดของยูเครน นะครับก็บอกว่าจากหลักฐานต่างๆแสดงให้เห็นว่ารัสเซียกำลังฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ผ่านการปิดล้อมมาริอูโป เมืองยุทธศาสตร์ทางใต้ของยูเครนตอนนี้ก็ถูกปิดล้อมไว้เรียบร้อยในขณะที่สหรัฐอเมริกายอมรับมโนไปเอง นะครับ ว่าไม่พบหลักฐานจีนส่งอาวุธช่วย รัสเซียทำสงครามในยูเครน สหรัฐอเมริกาไม่พบหลักฐานในเร็วๆนี้ว่าจีนได้ส่งอาวุธให้แก่พันธมิตรอย่างรัสเซียขณะที่มอสโกกำลังสู้ทำสงครามในยูเครน เจ้าที่ระดับสูงของสหรัฐอเมริกายอมรับอย่างเป็นทางการเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ในขณะที่โฆษกของวลาดาเมียร์ปูตินแย้มรัสเซียอาจจะใช้อาวุธนิวเคลียร์หากถูกคุกคามความอยู่รอด โฆษกของประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินของรัสเซียได้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น นะครับยอมรับว่าปฏิบัติการทางทหารในยูเครนขณะนี้ยังไม่บรรลุเป้าหมายที่วางไว้และไม่ปฏิเสธทางเลือกในการใช้อาวุธนิวเคลียร์ หากว่ารัสเซียต้องเผชิญกับภัยคุกความคุกคามนะครับกระทบต่อความอยู่รอดของประเทศ ในขณะที่อเล็กซานาวานีนะครับคู่ปรับของวลาดาเมียร์ปูตินปรากฏว่าโดนศาลจำคุกอีกเก้าปี ฐานฉ้อโกงแล้วก็หมิ่นศาลอเล็กซานาวานีฮะแกนนำฝ่ายค้านของรัสเซียซึ่งเป็นศัตรูตัวฉกาจของวลาดาเมียร์ปูตินถูกศาลพิพากษาจำคุกในเรือนจำความมั่นคงสูง เป็นเวลาเก้าปีฐานผิดฉ้อโกงและหมิ่นศาลนะครับซึ่งเขายังถูกศาลสั่งปรับอีกจำนวน หนึ่งจุดสอง ล้านรูเบิลหรือ สามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับไม่ได้มีท่าทีสะทกสะท้านในขณะที่สำนักข่าว อาร์ ไอ เอ ของทางการรัสเซียรายงานว่า เขาเตรียมที่จะให้ทนายยื่นอุทธรณ์นะครับซึ่งเขาเคยรักษาตัวที่เยอรมนีมานานหลายเดือนหลังจากถูกลอบทำร้ายด้วยสารพิษทำลายประสาทนะครับ โนวิช็อกซึ่งเขาอ้างว่าเป็นฝีมือของเจ้าที่ฝ่ายความมั่นคงของรัสเซียและเป็นคำสั่งตรงจากวลาดาเมียร์ปูตินนะครับในขณะที่เอาอดีตเจ้าที่ฝ่ายความมั่นคงของสหรัฐอเมริกายอมรับนะครับ ว่าสงครามถล่มอิรักและก็ซีเรียเป็นเรื่องชอบธรรม มากกว่าเรื่องของรัสเซียบุกยูเครน จอห์นโบตันอดีตที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวรัสเซียทูเดย์ ในเหตุผลที่ว่าทำไมพฤติกรรมของรัสเซียในยูเครนถึงไม่ชอบธรรมต่างจากนะครับปฏิบัติการทางทหารต่างๆของสหรัฐอเมริกาในช่วงเวลาที่ผ่านมา โบตันไม่เคยมองนะครับสงครามสหรัฐอเมริกาว่าเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจนะครับในอดีตที่ผ่านมาเขาคือผู้สนับสนุนตัวยง ต่อปฏิบัติการทางทหารในอิรักซีเรียอิหร่านเกาหลีเหนือเวเนซุเอลาและประเทศอื่นๆที่สหรัฐเข้าทำการรุกราน ในขณะที่ส่วนหนึ่งนะครับในรัฐบาลของประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุชเขามีบทบาทสำคัญในการอ้างเหตุผลสำหรับการรุกรานอิรักในปี สองพันสาม นะครับภายใต้คำอ้างที่ว่าซัดดัมฮุสเซนครอบครองอาวุธทำลายล้างซึ่งสุดท้ายไปไปมามาก็ไม่มีการพบอาวุธดังกล่าวแต่อย่างใด ในขณะที่เจ้าที่สหรัฐอเมริกาก็ยอมรับไม่พบหลักฐานว่ารัสเซียเตรียมใช้อาวุธเคมีชีวภาพในยูเครนอย่างที่มีการกล่าวอ้าง เจ้าที่กลาโหมระดับสูงของสหรัฐอเมริกาออกมายอมรับอย่างเป็นทางการนะครับว่ายังไม่พบหลักฐานหนักแน่น นะครับ ชัดเจนว่ารัสเซียจะนำอาวุธเคมีหรืออาวุธชีวภาพมาใช้สงครามสงครามยูเครนแต่ยังคงเฝ้าติดตามข่าวกรองเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดหลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนได้ออกมากล่าวโดยไม่อ้างอิงหลักฐานใดๆนะครับทั้งสิ้นเชิงทางการรัสเซียกล่าวหาเคียฟว่า กล่าวหา ว่ามีอาวุธนะครับเคมีและอาวุธชีวภาพซุกซ่อนอยู่คือสัญญาณบ่งบอกว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินกำลังจะนำอาวุธมาใช้นั้นเจ้าที่กลาโหมผู้ไม่ประสงค์ออกนามระบุว่าเขาเชื่อว่าในการประเมินของไบเดนนะครับแต่ขณะเดียวกันก็ต้องยอมรับว่าไม่มีสิ่งที่บ่งชี้ว่าเป็นเรื่องทำนองลักษณะดังกล่าวในช่วงเวลานี้ในขณะที่เกาหลีใต้ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทะลุ สิบ ล้านคนเกือบหนึ่งในห้าของประเทศติดเรียบร้อย ยอดผู้ติดเชื้อสะสมโควิด สิบเก้า สิบ ล้านคนนะครับหรือบวก ราวๆหนึ่งในห้าของประชากร ขณะที่ยอดผู้ป่วยหนักและผู้เสียชีวิตมีแนวโน้มพุ่งสูงขึ้นทำให้นะครับ ปาชนะสถานนะครับและสถานที่เก็บศพเริ่มที่จะไม่เพียงพอ ในขณะที่เพนทากอนนะครับก็ชี้สู้มาสัปดาห์ที่สี่นะครับเคมลินเสียกำลังพลไปแล้วประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพลเรือนเรือรบของรัสเซียยิงมิสไซล์ ร่อนโจมตียูเครนจากทะเลเป็นครั้งแรก สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าเจ้าที่เพนทากอนนะฮะมีการเปิดเผยว่ากองทัพรัสเซียลด ต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนับตั้งแต่เกิดสงคราม ภาพถ่ายดาวเทียมของมาซาล่าสุดชี้รัสเซียโจมตีมาริอูโปด้วยมิสไซล์ร่อนจากเรือรบ ในทะเล อาซอฟเป็นครั้งแรกท่ามกลางกองกำลังยังคง ประสบปัญหาการขาดแคลนอาหารเชื้อเพลิงและอาวุธและมีทหารบางส่วนป่วยจากปัญหาหิมะกัดเพราะไม่มีอาวุธป้องกันที่เหมาะสมนี่ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่สหรัฐอเมริกา ปรากฏว่ามีการส่งนะครับนายทหารระดับสูงเดินทางมายังประเทศไทยซึ่งการเดินทางมาครั้งนี้ก็เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างไทยนะครับกับสหรัฐอเมริกาเพิ่มมากขึ้นนะครับการเดินทางมาครั้งนี้นะครับกองทัพบกได้ให้การต้อนรับอย่างเต็มรูปแบบนะครับแล้วก็มีการติดร่มกิตติมศักดิ์ให้หกเสือทบนะครับพร้อมทั้งบิ๊กออสต้อนรับหารือแล้วก็ไปเยี่ยมชมทหารของสหรัฐอเมริกาในการฝึกนะครับที่จังหวัดลพบุรี ยี่สิบสี่ มีนาคมพร้อมปิดการฝึกด้วย นะครับ พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบก ติดปีกร่มกิตติมศักดิ์และมอบโล่เกียรติยศ นะครับให้แก่ผู้บัญชาการกองกำลังทาง ทหารทางบกนะสหรัฐอเมริกาภาคพื้นแปซิฟิกเพื่อแสดงถึงความสัมพันธ์อันแนบแน่นระหว่างทัพบกสหรัฐอเมริกากับทัพบกของไทย รวมทั้งนะครับสัญลักษณ์ความร่วมมือของทั้งสองชาติที่ เสริมสร้างความมั่นคงทั้งในภูมิภาคและระดับสากลต่อไป นะครับผู้บัญชาการกองกำลังทางบกของสหรัฐอเมริกาภาคพื้นแปซิฟิกและคณะก็ได้มีโอกาส เยี่ยมเยือนราชอาณาจักรไทยนะครับคราวนี้ก็มาอย่างเป็นทางการนะฮะสิ่งที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นกองทัพบก ช่องห้า นะฮะก็เป็นสื่อของ กองทัพนะครับบกเนี่ยก็มีการประกาศ สร้างความร่วมมือฮะอย่างเป็นทางการ นะครับกับทาง รัสเซีย นะครับเพื่อที่จะเผยแพร่ข้อมูลข้อเท็จจริงเกี่ยวกับข่าวสารต่างๆที่เกิดขึ้น อย่างเป็นทางการฮะซึ่งเป็นการจับมือกันครั้งต้นๆนะครับที่มีการจับมือกันอย่างเป็นทางการฮะระหว่าง สหรัฐขออภัยระหว่างรัสเซียกับประเทศไทย เชิงงานวิเคราะห์นะครับก็คงเห็นสถานการณ์ตอนนี้ รัสเซียเข้าทำการปิดล้อมทุกจุด นะครับในเป้าหมายที่มีการเตรียมพร้อมนะครับครึ่งเมืองซึ่งเป็นเมืองสำคัญตอนนี้ก็รัสเซียก็ถล่มไปเป็นที่เรียบร้อย นะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาที่เคยกล่าวหาจีนนะครับว่าส่งอาวุธสนับสนุนรัสเซียจนถึงขณะนี้ก็ไม่พบหลักฐานที่มีการกล่าวหานะครับรัสเซียอีกนะครับกล่าวหาจีนกล่าวหารัสเซียว่ามีอาวุธนิวกรงนิวเคลียร์ นะครับจะใช้อาวุธชีวภาพในสงครามครั้งนี้ก็ปรากฏว่าได้รับการยืนยันนะว่ายังไม่พร้อมที่ยังไม่มีอาวุธดังกล่าวที่จะมีการเตรียมพร้อมที่จะไปใช้ในสงครามยูเครน ในขณะที่กองทัพบกช่องห้าจับมือทูตรัสเซียนะครับเสนอข่าวสงครามรัสเซียยูเครนให้ถูกต้องไม่เป็น fake news โดย จะตรวจสอบข่าวกับสถานทูตรัสเซียก่อนสื่อตะวันตก หลังสื่อตะวันตกทำข่าวสาร นะครับพบซึ่งปรากฏว่าผู้บัญชาการ กองทัพบกผบ.ทัพบกช่องห้านะครับบิ๊กตี้มาเองนะครับแล้วก็ลงนามความร่วมมือนะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของภาพข่าว นะครับแล้วก็มีการหารือกับ พลเอกรังสีนะครับกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าเกี่ยวกับการสร้างความร่วมมือ นะครับกองทัพบกกับไทยนะในมิตรประเทศของรัสเซีย และกิจกรรมต่างๆของการรายงานข่าวต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของข่าวต่างประเทศ นะครับซึ่ง กองทัพบกช่องห้ารายงานข่าวว่าเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำประเทศไทยยืนยันว่าทางรัสเซียเคารพจุดยืนรัฐบาลไทยและพร้อมสนับสนุนข้อมูลข่าวสาร เพื่อเสนอความเป็นจริงและต่อต้านข่าวปลอมโดยเน้นนะครับมีหลักฐานอ้างอิงและก็แหล่งข่าวที่ถูกต้อง ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับต้องยอมรับนะครับว่าตอนนี้ข้อมูลข่าวสารในฝั่งของยุโรปนะครับก็มุ่งไปในเรื่องของการโจมตีเป็นสำคัญล่าสุดนะครับประธานาธิบดีโจไบเดนบอกว่ามีความพร้อมที่จะจัดระเบียบของโลกแล้วก็พร้อมจะเผชิญหน้ากับรัสเซียนะครับรวมทั้งจีนเป็นสำคัญในการต่อสู้ในการจัดระเบียบครั้งนี้และสหรัฐอเมริกาก็มีความพร้อมนะครับอย่างไรก็ตามนะครับประเด็นที่น่าเดือดร้อนมายังประเทศไทยคือราคาน้ำมันมันพุ่งสูงขึ้นถึงแม้ว่าจะถูกลงนะครับที่ฝั่งสหภาพยุโรปยังไม่มีการคว่ำบาตรรัสเซียเพิ่มเติมในส่วนของพลังงานราคาน้ำมันถูกลงแต่ยังคงสูงอยู่นะครับจากราคาน้ำมันที่สูงอยู่ก็ส่งผลกระทบไปทั่วโลก ในยุโรปตอนนี้ปรากฏว่าออกมาชุมนุมประท้วงเป็นจำนวนมากนะครับต่อต้านราคาน้ำมันที่แพงขึ้นหลังจากที่ฝั่งสหภาพยุโรปไปทะลึ่งคว่ำบาตร นะครับ รัสเซียส่งผลทำให้ราคาน้ำมันจากกลุ่ม โอเปก พลัส ที่มีซาอุดิอาระเบียและรัสเซียเป็นสำคัญเนี่ย นะครับเพิ่มราคาที่พุ่งสูงขึ้นด้วยการลดกำลังการผลิตนะครับทำให้ราคาน้ำมันนั้นพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับประเทศไทยทางนอกของประเทศไทยผมเรียนอยู่เสมอนะครับสหรัฐอเมริกาก็ไม่ยอมมาฝึกซ้อมในประเทศไทยขณะเดียวกันไทย ก็สนับสนุนฝั่งรัสเซียด้วยการประสานงานนะครับกับทูตเรื่องข้อมูลข่าวสารว่าจะเป็นข้อมูลข่าวสารจริง นะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็พยายามที่จะบีบบีบทุกประเทศไม่ว่าจะเป็นอินเดียไม่ว่าจะเป็นไทย นะครับส่งคนมาฝึกส่งคนมาซ้อมรบบีบทั้งจีนนะครับบีบทั้งรัสเซีย นะครับเพื่อไม่ให้ข้ามไปสนับสนุนในขณะที่รัสเซียก็บอกว่าไทย นะครับ เป็นกลางที่ดีไม่ไปร่วมกับความขัดแย้งไม่เล่นงานรัสเซียเพราะเป็นมิตรประเทศที่อยู่กันมายาวนาน นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้มันคืออะไรเขาเรียกว่าหลักที่เรียกว่า balance of power หรือการสร้างสมดุลของอำนาจที่ผ่านมานักวิเคราะห์วิเคราะห์มากมายฮะบอกว่าสหรัฐอเมริกามาฝึกซ้อมในประเทศไทยแบบนี้ประเทศไทยเนี่ยจะต้องเอียงข้างไปฝั่งของประชาธิปไตยหรือฝั่งของสหรัฐอเมริกาแน่นอนแบบนี้จีนจะต้องไม่พอใจแบบนี้รัสเซียจะต้องไม่พอใจ วันนี้หุ้นส่วนคงเห็นชัดเจนนะฮะในภาคปฏิบัติการเนี่ยเราเห็นชัดเจนว่าหลักที่เขากำลังเดินอยู่ในส่วนของรัฐบาลเนี่ยเขาหลักหลักนี้ที่เขาเดินเขาเรียกว่าหลัก balance of power หรือการสร้างสมดุลของอำนาจที่ผ่านมาทูตของรัสเซียแถลงข่าวสองครั้งนะครับว่าไทย เป็นมิตรประเทศกับรัสเซียและ แสดงความยินดีและชมเชยประเทศไทยที่วางตัวเป็นกลางนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นคงเป็นคำตอบนะครับว่าประเทศไทยไม่ได้เอียงไปข้างไหนหลักที่เดินอยู่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าตราบจนถึงปัจจุบันที่เรียกว่าหลักการทูตแบบสยามนั้นยังคงใช้อยู่จากอดีตตราบจนถึงปัจจุบันนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ฉันรู้ว่าเธอเหนื่อย เธออดนอนขนาดไหน ฉันรู้ว่าบนบ่าเธอกดดันสักแค่ไหน ฉันรู้ว่าภาระขนาดนั้น มันไม่ใช่เรื่องง่ายถ้าไม่มี หัวใจที่แกร่งพอ ชุดขาวที่เธอใส่ซ่อนความหมายที่เปี่ยมล้น หน้าที่ที่เธอทำเกินกว่าคำว่าอดทน คนจริงที่แบกรับขนาดนี้ ไม่มีคำพร่ำบ่นไม่ตัดพอ ไม่ท้อใจ อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน ต้องสู้ทุกๆอย่างด้วยกำลังและความคิด นักรบไม่มีปืนยังหยัดยืนสุดชีวิต และเธอไม่เคยคิดจะหยุดยั้ง ทุกครั้งที่เธอเหนื่อยอยากให้เธอ ฟังเพลงนี้ ชุดขาวที่เธอใส่ ซ่อนความหมายที่เปี่ยมล้น หน้าที่ที่เธอทำเกินกว่าคำว่าอดทน คนจริงที่แบกรับขนาดนี้ ไม่มีคำพร่ำบ่นไม่ตัดพอ ไม่ท้อใจ อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณ ขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน อยากบอกให้เธอรู้ว่าเรา ซาบซึ้งสักเท่าไร ที่เธอได้ทำไปไม่สูญเปล่า อยากมอบคำขอบคุณ ขอบคุณ จากใจของพวกเราแด่นักรบในชุดขาวทุกคน